นะครับประมาณ2 ทุ่มกับ3 ทุ่มนะฮะก็วันนี้เรามา test ในส่วนของราคาที่ผมเคยทำ ราคาไว้นะครับ ราคานะครับผมจะทำไว้อยู่ที่ 5 จุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นราคาเดิมนะครับ แล้วก็จะมีตัว ราคาที่เป็น resistance 1นะครับ resistance 2 resistance 3นะครับ ราคาแรกนะครับอยู่ที่ 2,690 นะครับ เดี๋ยวรอดูว่าพรุ่งนี้ จะขึ้นไป test อีกรอบหนึ่งหรือเปล่าแล้วก็จะมีอีกราคาหนึ่งก็คือ 2,734 นะครับ แล้วก็ 2,788 นะฮะนี่คือ 3 จุดที่เขาจะขึ้นไป test นะฮะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับก็คือ ราคานะครับที่จะขึ้นไปเนี่ย ต้องย่อลงมาก่อนทุกครั้งนะครับ ตรงเนี้ยช่วงนี้เป็นช่วงที่สะสมพลังอยู่นะฮะ เป็นช่วงที่สะสมพลังอยู่นะครับ แต่โอกาสที่จะขึ้นมีไหม โอกาสที่จะขึ้นมีนะครับ มีค่อนข้างสูงเลยนะครับ เดี๋ยวขอดูที่ time frame ใหญ่นิดนึงนะครับ นะ time frame ใหญ่นะครับ time frame ใหญ่ก็คือยังเป็นเทรนขาขึ้นยังได้เปรียบนะครับ แต่ว่าต้องรอย่อก่อนนะครับ ต้องรอย่อก่อน รอย่อก่อนแล้วค่อย sell ไอ้ buy ขึ้นไปนะครับ รอย่อแล้วก็รอ buy ขึ้นไป แบบนี้จะได้เปรียบกว่านะครับ สังเกตนะครับ เวลากราฟเขาลงนะครับเขาจะลงมานะครับ ตาม wave ของเขานะเวลาเขาขึ้นเนี่ยขึ้นค่อยๆขึ้น เวลาลงลงยาวนะสังเกตตัวนี้นะครับ เวลาขึ้นขึ้นยาวนะ คือผมจะใช้ตัว indicator นะฮะแล้วอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้นะครับ จะเป็นตัว volume profile นะฮะ ตัว volume profile เดี๋ยวผมจะวัดดูว่า เดี๋ยวขออนุญาตวัดดูนะ volume profile เนาะตัวนี้ volume profile volume profile นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะครับ volume profile เห็นไหมฮะว่า volume เนี่ยจะขึ้นมา test ในตามจุดนะครับ จะมีจุดที่เขา breakout เนี่ยฮะในแต่ละจุดนะฮะนี่คือ volume นะฮะ volume profile ตัวนี้ชัดนะครับเพราะว่า ผมเนี่ยจะใช้ตัวนี้วัดประจำในกรณีที่ออกออเดอร์นะฮะแล้วเวลาที่ผมตั้งราคา หรือวัดใช้ Fibo เป็นตัววัด แล้วก็ใช้ตัว volume profile นะครับ เป็นตัว test อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่คือรายละเอียดของการ test ระบบของผมนะฮะ ก็ฝากนะครับในส่วนของราคานะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็รอดูว่าคืนนี้นะครับ จะขึ้นไป test ที่ราคา 2690 หรือเปล่านะครับ ต้องลองดู ก็ฝากนะครับ <coughs> ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ในส่วนของข้อมูลดีๆนะครับ กับ คลิปในส่วนของเกี่ยวกับวิเคราะห์คู่ทองในแต่ละวันนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ